สวัสดีตอนเช้าจ้า หลังจากกรีดยางแล้วแล้วมื้อนี้พรานหญิงนุชก็ลงมาเบิ่งหนองสระจ้า น้ำก็แห้งหลายเติบแล้วนายพรานเฮาเพิ่นว่าอั่นสิพาสระปลาว่าซั่น เตรียมอุปกรณ์ลงมาเลยจ้ามีถังมีแหน้อย แล้วก็มีสวิง
ไอ้ก็เอามีดไม่พอนะ
เพิ่นก็สิสระปลาจ้าพอได้ป่นพอได้แกงเนาะจ้า เบิ่งทางนี้ก็แห้ง น้ำเหลือบ่หลายจ้า นี่จ้า สระบ่โดน ไปจ้าเฮาไปลุยนำกันเลยจ้าว่า เฮาสิหมานบ่ มื้อนี้อากาศก็เย็นเย็นพี่น้องกรีดยางก็เทิงลม ใบยางก็โลนเบิดแล้วแต่ว่าก็ ยังออกดีอยู่จ้า หนาวมื้อคืนนี่กรีดยางก็ ว่ามาหาปลาไปไว้ถ้าป่นก่อนนะว่า นี่เฮาก็ดังไฟไว้ถ้าฝิงพร้อมจ้ามันเย็น พรานหญิงนุชบ่ลงนำเพิ่นดอกเย็นโพด ท่าอยู่กองไฟพี้ล่ะจ้า
เข้าไปแล้ว
ส่วนนายพรานเฮาเพิ่นขึ้นไปตัดไม้มา ไว้ให้ลูกกับเมียผิงไฟจ้ะไม้แห้ง นี่เพิ่นก็เฮ็ดไม้ก่ายไปเนาะจ้ะเวลาคนย่างมันจั่งบ่ล้ม เอาไม้ก่ายไปย่างไป บักน้อยน้อยนั่นก็อยากไต่นำเขาเดะน่ะ ความว่าเล่นขี้ตมแต่เช้าล่ะ
เพิ่นมันอยู่ว่ามาหาใส่ปลาไหลเนี่ย เอาเอามันหมู
จักกู้ขึ้น เอ้าเสียง
แม่นอนทับหยังจุดังแอบ
เสียงหยังร้องฮึ
ห้องอยู่หลังแม่ดังแอบเลย
กบบ่ โอ้ย เขียด
แม่น้องหลงเหยียบบ่
เขียดหวา
อ่า
เก็บขึ้นเด้อเบ็ดน่ะ เพิ่นสิเหยียบเดะ มึงย่างไปบ่ลงน้ำย้านปลาเข้ารอยตีน น้องฮายอย่าฟ้าวลงไป ยืนท่าซะก่อน ตอนนี้นายพรานเฮาเพิ่นก็จกขี้ตมป้านคันคูแล้วจ้ะ
มาไหมนะ
นั่นเบิ่งบักน้อยน้อยไปเหยียบคันคูเขา ขาดแล้วนะ
น้องหายไปเอ๊ะพากินน้ำ
ทำท่ากินน้ำ เนียนเนียน ไปเหยียบคันคูแล้วทำท่ากินน้ำ ทำเนียนเนาะ แทนที่สิไปป้านซอยพ่อเนาะ ไปเหยียบ ตอนนี้กำลังเก็บปลาซิวจ้า วิดน้ำขึ้นมาแล้วปลาซิวแตกแซวๆอยู่ นั่นบักน้อยๆน่ะมันได้บ่แล่นเล่นขี้ตมซื่อๆเดะน่ะ นี่มันลงน้ำอยู่นำพ่อน่ะ
ก็เนื้อกันน้ำเลยนะ
เดี๋ยวน้ำมันสิไหลลงกันไว้
ที่แห้งแล้วยังว่าสามปีหรอก ก็กันไว้ นั่น
เพิ่นม่วนเด้พู้น เพิ่นม่วน พามาเล่นขี้ตมแต่เช้าม่วนแรงเพิ่นว่า อิหยังพ่อ ปลาค่อน้อย เฮ้อ ได้ปลาค่อน้อยแล้วจ้า จับหัวมัน หมูเด้งยับออก โอ้ย วิธีจับปลากำแน่นๆ เออ นั่นแหละ โอเค ปลาค่อน้อยก็หาลี้นำหลุมน้อยๆล่ะจ้ะ นี่เพิ่นก็สิสะอีก ยับออกเด้อน้องไห้พ่อสาใส่หัวล้านเด้
บ่โดด
ผู้ปลาซิวเด่นดงๆอยู่ไกลๆผู้
ว้าเห็น
พ่อหมูเด้งว่าปลาซิวเยอะจัง <laughs> พ่อสาดน้ำใส่หมูเด้ง <laughs>
โอ้ปลาซิวจิ๋ว
จะเบิ่งปลาซิวเด่นดองๆอยู่
กระโดดขึ้นโคกไปแล้ว
โอ้ มีฮอดปลากีเดิด
ได้แล้วสองตัวเดือดหน่อย
หาไปเลย
โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บปลานำกันจ้า
โตจ้า
นี่น้องไห้ได้ปลาซิวน้อยสองตัว คุณอ้าย ปลากระเดิดพุ่นนะ
ตัวที่สามว้าย
นั่นปลากีเดิด ย่างตรงมา อยู่โน่นๆน่ะ นอนแตงแรงอยู่โน่นนั่น นั่นละข้างหน้าเหยียบ นี่ต้นปลาซิวอยู่หลุมน่ะ เห็นบ่หลุมใกล้ๆหม้องมันนอนนี่ล่ะ นั่นแหละ
แม่ นี่มังนี่กับนี่
ไปหันนี้เริ่มสิพ่อหมกแล้ว
จิ๋ว ปลา
จับเอา จับเอา มันดิ้นแดงๆอยู่หัน
ปลาหรือคนที่กระโดดอ้า
เอ้า อิหยังกระโดดไปบักไก่นึง
เออ
ปลานั่นแหละ
อ่ะพอได้ปลาซิวมาอีกกำหนึ่ง อย่าเหยียบเป็นหลุมลงไปไหมล่ะเหยียบ
แล้วมันก็ปลาไว้นี่ ให้หายใจ
อืม
ระวังเบิดออกนะ
เบิ่งบาดนี้มาเบิ่งคนน้อยสอน มันสอนได้หยังเลยหาสอนปลาซิว
ลมลงไปหยัง
ได้อิหยัง
ได้กุ้งหน่อยจ้ะ
ฮะได้กุ้งน้อยคือบ่สอนได้หลายๆซะก่อน
เสื่อมเลย
กุ้งน้อยตัวเดียวเนี่ย
เสื่อม
จ้ะ
ปล่อยเพิ่นกัน
นี่เพิ่นได้ปลาเสี่ยมน้อยเพิ่นกำลังสระน้ำจ้ะ
เรือนุชมาจังได้ พามาหาป้าแน่ สาม สี่ ห้า หก โอ้ได้อยู่ได้อยู่เจ็ด
เห็นไหม
ได้จักโตได้ตัวหนึ่งนะบ่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ได้อยู่ ได้กุ้งน้ำจ้ะ ได้กุ้งอีกละ มีปลาสิบล้านน้ำ จิบเอาเลยนี่
นี่ได้ปลา ปลาเสี่ยมน้อย นี่จ้ะปลาเสี่ยมน้อย ก็จะเอาไปหมกจ้ะมื้อแลง
โอ้ยมีไก่โคตร มากันที่เออ
พ่อพ่อ
โอ้ได้อิหยังมาอีกน้อบัดนี้
มีปลาเสียมน้ำบ่ดิ
พวกกระเสื่อมลายปะ
ปลาสามตัวคนตัวนี้ อ่ะเทออก
ไอ้ภาษาน้ำไปน้องที่ภาษาหนึ่งแล้ว
นี่
กระเสื่อมหลายปะเล่นแบบกระเสื่อมเลยปะ
คุณจะปลาเสี่ยมได้สามตัว นี่ พรานหญิงนุชลงขี้ตมบ่ได้จ้าปวดหัวเข่าแฮง เดี๋ยวสิย่างตัดยางบ่ได้มื้อแลง เขาก็ให้อยู่เทิงโคก มือพรานหญิงนุชเบิ่งโลดพู้นน่ะ บายโทรศัพท์จักโทรศัพท์จักนั่นขี้ตม โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อ้าวจับ เทเลยลูกจับก้นเทเลย เก่งแท้ อืมว่ามีได้อีกแล้ว ว่าสิบ่ลงนำเพิ่นก็ได้ลงพี่น้องเอ้ย งมปลาภาษาเร็วๆแห้งลงหลายกว่าหมู่ นี่ปลาเข็งปลาข้อน้อยปลาซิ่วปลาขาว ปลาเทียม ก็ได้กินแรงจ้ะ คิดว่าเบิดระบาดที่นี่ปลาก็ได้ ผู้เบิดก็สิเหลือหน่อย ท่านหญิงนุชกะสิ ขอตัวจบคลิปไปเพียงสมีด้วยจ้า เดี๋ยวอ่านอวยขึ้นเมื่อเฮือน ไปหาร่างตนร่างตูร่างปลาจ้า เดี๋ยวจังมาเบิ่งน้ำกัน ให้ล่างออกก่อนจ้าไม่มีแต่ขี้ตุ่มปลาก็ได้ ขึ้นไปล่างเทิงบ้านพุ่นละจ้า ไปจ้าไปส้มผลงานน้ำกันเลยจ้า นี่จ้าผลงาน มื้อนี้ ได้ปลาข้อปลาเข็งไว้ถ้าป่นจ้านี่ ประมาณโลกว่าจ้ะ ส่วนนี้ก็ปลาเล็กปลาน้อยจ้ะมีปลาเสี่ยม เอาปลาข้อน้อยก็มีตัวนี้จ้ะ นี่ปลาเสี่ยม ปากมือตั้งหลายเทื่อจ้ะ นี่ นี่ปลาสลิด จ้ะเดี๋ยวพรานหญิงนุชยังสี แยกอีกเทื่อนึงจ้ะ จ้าขอขอบคุณที่เขามาติดตามรับชมคลิปของพรานหญิงนุชลูกหาบสายเลาะจ้า จ้าหมานจ้ามื้อนี้พ่อได้กินจ้า พรานหญิงนุชก็เปิดไดมา มาล้างปลา จ้า น้ำไหลดี ไปจ้าสวัสดีจ้า